ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช 2469 สำหรับเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่รุ่นแรกและรุ่นเดียวของท่าน บนเหรียญระบุปีพุทธศักราช 2469 ด้านหลังเหรียญมียันตีนิสิงเห เป็นยันที่มีพุทธคุณวิเศษ ใช้ได้ชนิดครอบจักรวาล หลวงปู่ขาวปลุกเสกเหรียญรุ่นแรก แจกในงานฉลองมณฑปประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง มีเนื้อเงินและเนื้อทองแดง เหรียญจะเป็นเหรียญปั๊มข้างเรียบ คือปั๊มกระแทกโดยมีปอกกระบอกบังคับรีดแผ่นโลหะ ขอบเหรียญจึงเรียบไม่มีรอยตัด จุดสังเกตตำหนิเหรียญแท้ด้านหน้าตรงเลข 9 หางเลขจะติดเป็นเส้นเดียวกับขีดข้างโบ ปากของหลวงปู่จะเป็นรูปกระจับชัดเจน และเหนือริมฝีปากบนจะมีเส้นสองเส้นลากขึ้นไปจรดจมูก ใบหูจะแยกออกจากหน้า และหางของตัวสอจะจรดติดขอบโบและนูนเด่น ส่วนด้านหลังเหรียญให้สังเกตหัวสระอี เส้นขาดและหางสระอี แตกเป็นแฉก หัวตัวอักษรกอไก่ แตกเป็นแฉก หางไม้หันอากาศของคำว่า วัด จะนูนเด่นชัดมาก เหรียญหลวงปู่ขาว เด่นพุทธคุณครบเครื่องทั้งทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุด และเมตตามหานิยม จัดเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีเหรียญในอดีต ปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นของเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม เนื่องจากเหรียญหลวงปู่ขาวมีน้อยมาก หมุนวนในวงการน้อย จึงต้องเปลี่ยนใหม่ ประวัติหลวงปู่ขาวนั้น พระอาจารย์เริ่ม ท่านได้อุปการะเด็กชายขาว ซึ่งเป็นเด็กกำพร้า เชื้อสายมอญมาจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี วัย10 ขวบ ให้การศึกษาอบรมความรู้ต่างๆ จนอายุครบบวช ก็ได้อุปสมบทที่วัดหลักสี่ แต่ก็ไม่พบหลักฐานว่าบวชปีไหน พระอาจารย์ขาวเป็นพระภิกษุที่มีความภาคเพียรและเคร่งครัดในพระธรรมวินัย และท่านได้รับประสิทธิ์ประสาทวิชาต่างๆ จากพระอาจารย์เริ่มจนหมดสิ้น หลวงปู่ขาวท่านมีอุปนิสัยเงียบเชียบ ขรึมพูดน้อย แต่ใจดีมีเมตตา และด้วยสาเหตุที่หลวงปู่ขาว ท่านมีความเคร่งครัดในวัดปฏิบัติ และมีความเข้มขลังในวิชาพุทธาคมและคาถาอาคม จึงเป็นที่นับถือศรัทธาของชาวทุ่งบางเขนในยุคสมัยนั้นเป็นอย่างมาก จวบจนมรณภาพในราวปีพุทธศักราช 2475
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่